ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมารีวิว The Medium นะคะหนังนะ คือให้หัวข้อชื่อว่า ก็เท่าที่คิด ไม่ได้ดีไปกว่าคาด แต่ก็ไม่ได้แย่เกินกว่าที่ควรค่ะ รีวิว ร่างทรงร่างทรงนะคะก็เป็นหนังผีไทยที่มีกระแสปลุกหนังไทยขึ้นมาในช่วงหนังขาลงนะจากสถานการณ์โควิดค่ะ เก่ารัฐเนี่ยชอบดูหนังผีนะคะ แต่กับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอย่างที่หัวจ่ายเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะ ร่างทรงนะคะนำเสนอเรื่องราวของคนถูกผีเข้า ความเชื่อและก็วิถีชีวิตคนท้องถิ่นนะคะ ผ่านความเป็นสารคดีกึ่งภาพยนตร์ และทั้งหมดนั้นนะคะมันแบบรู้สึกมันไม่ไปสุดสักทางหนึ่งอะค่ะ แล้วกับความรู้สึกซึ่งเป็นแบบปัจจัยสำคัญในการดูหนังผีอะที่มันต้องเกิดจากความหลอนหรือการหักมุม ซึ่งทั้งสองเรื่องเนี่ยทั้งหลอนทั้งหักมุมมีในเรื่องนี้ค่ะ แต่มันดันดีไม่พอค่ะ คือจะหลอนมันก็หลอนไม่สุด หักมุมก็เหมือนแค่การแบบเติมคำตอบตามโจทย์ให้ถูกใจคนรุ่นใหม่ที่ตั้งไว้นั่นเอง เรามาพูดถึงส่วนดีกันก่อนค่ะเอาส่วนดีแบบดีมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือนักแสดงค่ะ มิ้นท์เนี่ยและป้านิ่มเนี่ยเล่นได้ดีมากๆค่ะ ชาวบ้านที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยก็เล่นได้ดีทุกคนนะคะ ยกเว้นแก๊งหมอผีกลุ่มสุดท้ายอ่ะ มันเริ่มกลายเป็นแบบ acting over เกินเบอร์นะคะ ชาวบ้านก็เลยเริ่มดูแบบมันปลอมไปอะค่ะ แต่บรรยากาศเนี่ยดีมากนะคะ ถ่ายทอดออกมาโดยรวมคือดีมากๆค่ะ มองเห็นความเป็นอยู่ดูมีชีวิตมีสังคมจริงๆค่ะ การปรับสีภาพเนี่ยสวยมากนะคะ อันนี้ยอมรับเลยเข้าขั้นระดับแบบฮอลลีวูดหลายเรื่องเลยค่ะ แล้วก็สีในแต่ละฉากเนี่ยมันไม่โดดไปโดดมา ตรงนี้ค่ะมันทำให้ดูมีชีวิตแล้วก็มีความสมจริงค่ะ เมื่อรวมกับบรรยากาศมันก็เลยเหมาะเจาะแล้วก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติค่ะ มันไม่ใช่เรื่องเนื้อหาไม่ใช่เรื่องการนำเสนอนะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องความน่ากลัว แต่เกาลัดว่าน่าจะเป็นตรงส่วนนี้ค่ะวิถีชีวิตที่ถูกสร้างให้เหมือนมีชีวิต ส่วนประกอบอื่นนั้นเนี่ยสำหรับเกาลัดเกาลัดรู้สึกว่ามันธรรมดา แล้วก็ไปไม่สุดสักทางหนึ่งนั่นเอง สารคดีที่เล่าถึงความเชื่อค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ หนังเนี่ยเขาพยายามจะสร้างความสมจริงด้วยการทำเป็นสารคดีติดตามชีวิตค่ะ ตรงนี้มันกลายเป็นปลอมไปไง เพราะว่าภาพที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันไม่ได้ไหวแบบกล้องตามถ่ายอะค่ะ แต่มันเป็นกล้องเซตแล้วแกล้งเขย่าในบางจังหวะ มันเลยดูไม่เหมือนการตามถ่ายที่ทำให้เหมือนสารคดีอะ ที่แบบพอมันเป็นเหมือนจะสารคดี มันก็ดูล้วงลึกจนไปจนเกินความพอดีอะค่ะ ทำให้ดูเซตเข้าไปอีกนะคะ ถ้าบอกว่าเป็นสารคดี มันก็ยิ่งไม่เหมือนเลยอีกอะค่ะ แล้วถ้าเราบอกว่ามันเป็นหนังอะ เออ ถ้าเป็นหนังแล้วอยู่ในเกณฑ์ก็คืออยู่ในเกณฑ์ธรรมดา เล่าเรื่องพื้นๆ แต่ที่ทำให้น่าติดตามเลยนะ ยกความดีทั้งหมดให้นักแสดงจริงๆค่ะ คือถ้าไม่ใช่มิ้นท์กับป้านิ่มเนี่ย หนังเรื่องนี้น่าจะธรรมดามากค่ะ คือมันอาจจะไม่ได้น่าตื่นเต้นน่าติดตามนะคะ เราไม่จะไปไปเทียบกับหนังฝรั่ง หรือแม้แต่แบบหนังผีอินโดนีเซียบางเรื่องอะค่ะ ถ้าเทียบกับหนังไทยเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ายังแบบยังสู้ชัตเตอร์ไม่ได้อะ เออ หรือลองของ หรือแม้แต่แบบแฝดกับบอดี้ศพสิบสามอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้อะค่ะ บทสัมภาษณ์นะคะ จากศรัทธาที่เจตนาปลอมเกินไปหรือเปล่า บทนะคะเขาพยายามจะทำเป็นบทสัมภาษณ์อะเหมือนจากแบบให้ตอบคำถามด้วยตัวเองที่เน้นให้เรื่องมันเดินนะคะ บทพูดเนี่ยก็รู้สึกเหมือนเป็นการบรรจงไปอะแล้วก็มีการเล่นจังหวะตามสคริปต์เป๊ะๆอะแล้วบางจังหวะที่เปิดประเด็นแล้วก็ปิดไปดื้อๆเลยค่ะ บางจังหวะก็พยายามจะสื่อเอาศาสนามาคล้องกับความเชื่อ แต่มันดันไม่เคลียร์ซะงั้นไง พอรวมแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้นักแสดง กลุ่มนี้อีกนะ เออ มันก็อาจจะกระด้างแล้วก็ยัดเยียดมากๆเลยค่ะ
ป้าเป็นร่างทรงของย่าบายันมา หลายชั่วอายุคนมาก
ร่างทรงเหรอ หนูว่ามันไร้สาระ หนูว่ามันไม่มีจริงอะอยู่ดีก็แบบลำ
ศาสนากับความเชื่อ ปมทางศาสนาและความเชื่อเนี่ย หนังเนี่ยเขาพยายามเล่าตรงนี้นะ คือเล่าไปในถึงปมนี้ แล้วก็แค่ทิ้งไว้ แล้วก็กลายเป็นค้างๆคาๆไปเลยอะ อย่างเขาเนี่ยไม่แยกเรื่องศาสนากับความเชื่อให้ออกจากกัน เพราะว่ามันเป็นคนละเรื่องค่ะ และเรื่องการเข้าผีเนี่ยมันเป็นความเชื่อ และเราต้องยอมรับว่าบ้านเราเนี่ยยังมีบ้างที่นับถือศาสนาผีอยู่ต่อมานะคะ การเอาคริสต์เนี่ยมาเป็นประเด็นประกอบ เพื่อจะเป็นคำตอบของทางออกค่ะ มันก็มีส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าคริสต์เนี่ยเผยแพร่ศาสนาต่างถิ่นนะคะ โดยให้ความเชื่อที่ว่าถ้าเราเนี่ยเชื่อในพระเจ้าเราก็จะหลุดพ้น แต่คือตรงนี้มันดีนะ แต่เขาว่าหยิบมาประเด็นเดียวไง ซึ่งอาจจะหมายถึง ของแค่มิ้นคนเดียวก็ตามอ่ะแต่องค์ประกอบอื่นในการเพิ่มคริสตชนก็ยังมีอีกหลายมูลนะคะเช่นสังคมที่ร่วมสมัยมากกว่าพุทธการให้โอกาสเด็กๆได้ทำกิจกรรมสันทนาการเป็นต้น ผี ภาพการปรากฏตัวของผีเกือบทั้งหมดนะคะสังเกตได้เลยว่ามาเหมือน Resident Evil ภาค เจ็ด เออภาคเจ็ดเลยอะเกาลัดน่ะเลยไม่ได้อินอะไรเลยนะคะเพราะว่าหลายจังหวะเนี่ยคุ้นตามากๆคือคือแบบรู้สึกมันคุ้นๆเหมือนดูมีอาใน Resident Evil เจ็ดอะทั้ง acting มุมกล้องหรือแม้แต่การปรับแสงเงาอ่ะมันคือเหมือน Resident Evil เจ็ดอ่ะเหมือนลอก Resident Evil เจ็ด มาเลยอะค่ะมาเต็มๆเลยส่วนตอนพยายามบิ้วหรือวิ่งหนีก็ลอก The Blair Witch นะคะโปรเจกต์มาทั้งดุ้นเลยค่ะแถมกล้องเนี่ยยังสั่นไม่เหมือนด้วยค่ะ แล้วที่ขัดใจมากๆเลยคือผีไทยผีไทยไม่เคยใช้เล่ห์ในการหลอกคนค่ะผีไทยจะหลอกก็หลอกไม่มีเล่ห์ในการหลอกคนผีไทยเนี่ยมักจะใจกล้าหาญค่ะจะโผล่โผล่มาหลอกก็คือโผล่มาหลอกแบบตรงๆเลยหรืออย่างเก่งเนี่ยก็จะขอร้องด้วยตัวเองไม่ไม่แบบมีการใช้เล่ห์เพทุบายไปทำลายจิตใจโดยตรงเหมือนผีฝรั่งซึ่งมุมนี้นะคะก็จะเหมือน The Omen นะคะกับ The Exorcist มากๆเลยค่ะ ส่วนบทสุดท้ายนะคะคือบทสัมภาษณ์สุดท้ายของป้านิ่มค่ะและไอ้บทมุกบทสัมภาษณ์สุดท้ายของป้านิ่มเนี่ยมันเป็นการหักมุมให้คนดูนะคะมันเหมือนแค่ตอบโจทย์ให้ถูกใจคนรุ่นใหม่อะค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเล็งผลเรื่องกระแสอย่างชัดเจนนะคะแทนที่จะให้คนเนี่ยเข้าใจเรื่องความเชื่อ พิธีกรรมคือที่อุตส่าห์สร้างมาเป็นสารคดีหรือเป็นนัยยะอะเออหรือว่าศาสนาคริสต์การหลุดพ้นการคือเขาเอาหายหมดเลยอะสรุปคือมันยังไงกันแน่กลายเป็นแค่เลือกจะอธิบายให้คนรุ่นใหม่พอใจมากกว่าเท่านั้นอะเออมากกว่าที่เขาพยายามจะ มีความแบบ เออมีแบบเหมือนในเรื่องให้แบบแยกแยะได้ด้วยความเป็นเหตุเป็นผลนะคะทั้งปมศาสนาปมความเชื่อหรือแม้แต่ปมของศาสนาผีที่มันแฝงอยู่ในพุทธบ้านเราอ่ะให้มองเห็นว่าภาพความจริงหรือหักมุมหรือเรื่องที่ผ่านมาในบทสรุปนี้มันคืออะไรยังดีกว่าค่ะ คือเขาเนี่ยจับประเด็นแต่ตีความไม่แตกอะ พยายามที่จะเป็นนะ แต่ก็ยังไปไม่สุดอะค่ะ ทั้งในฐานะจะเป็นสารคดีหรือจะเป็นภาพยนตร์นั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องนี้เกาลัดให้หกเต็มสิบนะคะ เพราะว่าเกาลัดเนี่ยรู้สึกว่า คือกลุ่มนักแสดงเล่นเก่งมากๆ คือให้นักแสดงเลยค่ะ เออ ให้กลุ่มดารานักแสดงเพียวๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน แล้วข้างหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกันค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
มึงเป็นใคร
มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูคือใคร